สวัสดีครับเพื่อนๆผมชูคนบ้านบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตมะนาวของผมนะครับอายุห้าเดือน ออกดอกแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ออกเพิ่มมาหลายต้นแล้วนะ ไปดูกันเลยครับ นี่ บางดอกก็เริ่มบานแล้วนะครับ นี่ห้าเดือนเองนะ นี่ นี่นะครับ แป้นทวายโคตรดกนะ นี่ต้นนี้ออกดอกเต็มต้นเลย นี่ นี่บางดอกก็เริ่มบานแล้ว นี่นะครับเต็มต้นเลย นี่นะครับเต็มต้นเลย จะพาไปดูทางโน้น โน่น นี่ นี่นะเป็นสูงสูงเลย กระโดงกระโดงก็ออกดอกนะ นี่ดู นี่นะครับนะครับนี่ อายุห้าเดือนนะนี่ออกดอกแล้วนะของผมนะ ถ้าเพื่อนๆตามคลิปของผมดู ดูได้เลยนะครับ ในในคลิปของผมนะ ผมจะอัปเดตมะนาวแป้นทวายของผมเนี่ยทุกๆเดือนนะ นี่ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน นี่ นี่นะครับ ห้าเดือนกว่านะเริ่มบานแล้วเริ่มบานแล้วต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็ออกแล้ว นี่ออกไล่เลี่ยกันเลยห้าเดือนกว่าๆถ้าออกดอกช่วงนี้นับไปอีกหกเดือนก็ประมาณเดือน มีนาเมษาพฤษภานะของผมคงจะได้เก็บผลผลิต นี่ นี่นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นทวายโคตรดก นี่ดูเพื่อนๆดู ห้าเดือนนะครับเนี่ย ออกดอกเร็วมากเลยครับเนี่ย นี่ ที่ออกดอกแล้วผมก็มีหนึ่งสอง สาม สี่ อ่าซื้อมาสิบต้นนะ อ่าวันนี้มาดูต้นนี้ ออกดอกหรือยัง ต้นนี้ นี่นี่นี่ ต้นนี้ น่าจะร่วงไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ อ๋อนี่นี่นี่ก็เริ่มออกนะแต่ยังยังไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ นี่ นี่นะเพื่อนๆนะนี่ก็เริ่มออกแล้วนะครับทยอยออก เกือบทุกต้นนะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ ต้นนี้ก็ออกแล้วนี่ โอ้โห เป็นพวงเลยนี่ครับเพื่อนๆห้าเดือนนะเนี่ย นี่ นี่ ออกดอกแล้วนะครับ นี่ เป็นทวายโคตรดกนะ นี่ แล้วก็นี่โอ้โหดอกเต็มเลยครับ ต้นที่ห้าต้นที่หกแล้วนะเนี่ยที่ออก สิบต้น นี่เดี๋ยวไปดูต้นนี้กัน ฝั่งนี้เป็นไงบ้างกับเขา ฝั่งนี้ไม่มีไม่มีออกดอกเลย อืมดี ยังไม่ออกนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอีก นี่ ไปดูต้น อันอันนี้ไม่ใช่ดอกมะนาวนะครับนี่นี่นี่ไอ้ พริกจินดานะนี่ เอานี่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 ต้นนี้เริ่มเริ่มเริ่มออกแล้วนะเพื่อนๆนี่ เริ่มออกแล้วเริ่ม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 ทยอยออกแล้วนี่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 ด้วย อ๋อเริ่มออกเริ่มออกเริ่มทยอยออก นี่ นี่ก็ออกแล้ว โอ้ออกดอกเร็วมากเลยครับเนี่ยมันมะนาวโคตรดกนะ อืมนี่ขนาดบ้านผมฝนตกเยอะนะ ทางใต้นะ ตรงนี้ นี่ ดูดู โอ้สายพันธุ์นี้น่าปลูกจริงๆ นี่กิ่งพันกิ่งละสองร้อยนะเพื่อนๆนะท่านใดสนใจนะเนี่ย ผมก็ซื้อมา สองร้อยบาท โอ้เร็วเร็วเร็วมากจริงๆออกดอกแล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆอืม อ่ะเดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน นี่ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ออกนะ ยังไม่ออกดอกนะเพื่อนนะ ยังไม่มีต้องรอน่าจะต้องรอรอรอใบอ่อน พอแตกยอดแล้วก็ แตกดอก พร้อมกันเลย ออกดอกพร้อมยอด นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังนะน่าจะรอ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 ยอดใหม่แล้วก็ออกมาพร้อมดอก นี่ ให้ดูรอบๆนะยังไม่มีดอกนะครับฝั่งนี้ต้นนี้เป็นต้น ต้นแรกเลยนี่ น่าจะรอรอ ยอดใหม่ แล้วก็ออกมาพร้อมดอกเลยทีเดียวเลย นี่ต้นนี้ก็ยังนะ ต้นนี้ออกนิดหน่อย นี่ ก็เริ่มออกออกออกมาให้เราเห็นนะ ทยอยเริ่มออกกันแล้วห้าเดือน มะนาวโคตรดก นี่ นี่นะครับ นี่ จะไปดูเรื่อยๆ นี่ก็ออกแล้ว นี่ห้าเดือนมะนาวโคตรดกนะออกดอกแล้ว ก็เริ่มทยอยกันออกดอกเกือบทุกต้นนะเพื่อนๆนะ นี่นี่ก็ออกเยอะ นี่ นี่ออกทั้งต้นเลยต้นนี้ นี่ข้างบนยอดก็ออกนี่ นี่ นี่บนยอดก็ออก นี่ก็ออก นี่ก็ออกเริ่มบานแล้วบางบางดอกนี่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ การใส่ปุ๋ยของผมก็ใส่ตามปกตินะเพื่อนๆนะ นี่ใช้ สูตรสิบห้า สิบห้านะนี่ แต่รอบนี้ต้องใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้ว เพื่อ เร่ง เร่งดอกนะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่ ห้าเดือนนะเพื่อนๆนะนี่ออกดอกแล้ว ไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆนะไม่ต้องไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะนี่ผมปลูก เองนะกับมือ ห้าเดือนเองออกดอกเพียบเลย นี่ โอ้โหไม่ต้องรอนานเพื่อนๆนี่ดู ห้าเดือนออกดอกรอไปอีกหกเดือนได้ผลผลิต นี่ นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจ กิ่งพันธุ์มะนาวแป้นทวายโคตรดกก็สามารถโทรหาผมได้นะครับผมจะนำจำหน่ายให้กิ่งละสองร้อยบาทนะ เป็นกิ่งตอนนะเพื่อนๆนะ นี่ดู ห้าเดือน ออกดอก แล้วก็ต้านทานโรคนะพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ ที่ผมไม่ได้ค่อยฉีดยากันแมลงหรือกันเชื้อราเยอะนะไม่มีเลย โรคแคงเกอร์ที่เขาบอกว่า จะทำลาย พืชตระกูลส้มนะก็ เป็นทวายโคตรดกนี่มีน้อยนะดูเพื่อนๆนี่ ดูรอย แมลงผมไม่ได้ใช้สารเคมีนะผมใช้ สูตรไล่แมลง นี่ดูก็มีร่องรอยอยู่ ส่วนทางดินผมใช้ ไตรโคโดมานะกันป้องกันเชื้อรา นี่ นี่ น่าปลูกน่าปลูกสายพันธุ์นี้ ผ่านถือว่าผ่านนะเพื่อนๆนะผมได้พิสูจน์แล้วนี่ห้าเดือนออกดอก นี่ ดูยาก็ไม่ต้องฉีดอะไรมากมาย นี่ เห็นนะครับเพื่อนๆส่วน สารบำรุง ทางใบผมผมก็ใช้เวอร์เพนเพื่อนๆคู่หูมหัศจรรย์เวอร์เพน นี่แค่นี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามรอบ นี่ส่วนแมลงก็ใช้สูตรหมักไล่แมลง ป้องกันเชื้อราก็ไตรโคโดมาฉีดลงดิน นี่เพื่อนๆแค่นี้โอ้โหนี่ผล ตอบรับดีมากเลยครับนี่ออกดอกให้เราได้ชื่นชมกัน ถือว่าคุ้มค่าจริงๆกับสายพันธุ์นี้ซื้อมากิ่งละสองร้อย ผมได้มาสิบต้นถือว่าโชคดีมากได้ขยายต่อ โอ้ ถือว่าโชคดีของผม ถ้าท่านใดที่อยากจะ โชคดีเหมือนผมได้มะนาวไปกิน อย่างรวดเร็วปลูกห้าเดือนออกดอก เราไปสักพักก็ได้ผลผลิตให้เรากินได้นี่ดูเพื่อนๆนี่ห้าเดือนเหลือเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพื่อนๆนี่ผมย้ำสองสามครั้งแล้วห้าเดือนออกดอก นี่ ห้าเดือนห้าเดือน สุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่า สร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่าง สวัสดีครับเพื่อนๆ